คลิปนี้นะคะก็จะเป็น คลิปการสอนสูตรที่ จะเรียกว่าแหกกฎทุกกฎที่เคยสอนมานะ ไม่ใช่ว่าครูเป็นคนย้อนแย้งหรืออะไร คือ จะบอกว่าทุกอย่างมันไม่มีกฎตายตัว มันอยู่ที่ว่า อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยนะ การทำขนมปังเนี่ย ถ้าสิ่งสำคัญคือการรู้จักโด รู้จัก พื้นฐานของวัตถุดิบต่างๆนะ ถ้าเรารู้จักพื้นฐานของวัตถุดิบดี รู้จักโด รู้จักกรรมวิธี ทุกอย่างเราสามารถควบคุมได้ ไม่มีอะไรที่อยู่นอกเหนือการควบคุม แม้กระทั่งการที่แบบ ผิดสูตร มันแบบสมมติว่าลดแป้ง ไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าซื้อแป้งยี่ห้อเดิมไม่ได้อะไรประมาณนี้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็ เครื่องมือที่ใช้ เราสามารถได้ใช้ได้ทุกเครื่องมือถ้าเราเข้าใจนะคะ อันนี้สูตรนี้เนี่ย มันจะมีความพิเศษนะ เพราะว่า เห็นไหมว่าครูใช้แป้ง3ชนิดผสมกัน มีแป้งขนมปัง แป้งซาลาเปา แป้งอเนกประสงค์ ผสมเพื่ออะไร ผสมเพื่อให้โปรตีนเนี่ยมันต่ำลงมา แล้วก็มีความนุ่ม แต่มีเยื่อใย คือโครงสร้างเนี่ยมีความแข็งแรง แต่มีความนุ่มเพิ่มขึ้น โดยที่ไม่ต้องใส่สารเสริม อย่างแป้งบางตัวเนี่ย แป้งเกาหลี แป้งญี่ปุ่นเนี่ย ที่มันนุ่มมากๆเนี่ย เขาก็มีกรรมวิธีผลิตแหละ จะบอกว่า แหม ไม่ได้ใส่สารเสริมอะไรพวกเนี้ย ไม่เชื่อหรอก เพราะว่า แป้งเนี่ยมันมีโปรตีนของมันอยู่ เขาก็ต้องมีกรรมวิธีเติมนู่นเติมนี่ เติมวิตามินซีเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้มันนุ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะสร้างแป้งที่เป็นโปรตีนที่เราแบบ ชอบเนื้อแบบที่เราชอบเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำได้โดยการเอาแป้งหลายๆชนิดมาผสมกันเนาะ ทีนี้อย่างแป้งจีน แป้งเกาหลี แป้งญี่ปุ่นเนี่ย เทคนิคการทำของเขาโปรตีนที่เขาชอบใช้เนี่ยมันก็ จะใกล้เคียงกันแหละ ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าความนุ่มความอะไรเนี่ยก็อยู่ที่ยี่ห้อเหมือนกัน การดูดน้ำเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบว่า ทำไมถึงใช้ยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้อะไรแบบนี้ มัน การที่เอามาใช้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าวัตถุประสงค์ อย่างเช่นแป้งบางยี่ห้อเนี่ยเราต้องการให้มัน ช่วยอุ้มน้ำเพื่อให้มันเกิดความนุ่มอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า บางตัวเราต้องการโปรตีนของมันที่ดีแข็งแรงโครงสร้างแข็งแรงอะไรแบบนี้แล้วก็มีการผสมแป้งหลายๆยี่ห้อรวมกัน ทีนี้ทำไมให้ดูการขึงฟิล์มเพราะว่าบางคนเนี่ยเห็นการขึงฟิล์มยังขึงไม่เป็นนะการขึงฟิล์มเนี่ยค่อยๆดึงให้มันยืดยืดยืดให้มากที่สุดให้มันบางที่สุดนะคะแล้วก็ใช้นิ้วดีดมันแตะแตะแตะดูว่าขาดง่ายไหม ทีนี้การขาดเห็นไหมเอานิ้วแตะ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  ว่าขาดง่ายไหมนะคะเวลานวดไปเนี่ยก็คอยเช็คฟิล์มไปเรื่อยๆนะทีนี้เห็นวงไหมเห็นวงไหม วงแรกที่มันแตกอันเล็กๆนั่นน่ะ อันนั้นคือวงที่มันแบบใกล้ perfect ละ ถ้าเป็นการนวดแบบ แป้ง ขนมปัง 100% อย่างเงี้ย อันนี้มันก็คือได้ประมาณ 90 ละ แต่ว่า ตัวนี้เนี่ยมันประกอบด้วยแป้งขนมปังแป้งอเนกประสงค์แล้วก็แป้งซาลาเปาเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างของมันเนี่ยจะไม่เหมือนกันกับแป้งขนมปัง 100% เวลาถ้าเราไปดูว่าเฮ้ยครูสอนมานะว่าถ้าโด perfect เนี่ยมันจะต้อง เวลาขึงฟิล์มแล้วขอบมันจะต้องเรียบมันไม่ใช่เสมอไป ถ้าในกรณีแป้ง3ตัวนี้น่ะคุณไปหวังขอบเรียบไม่ได้เลย ถ้าคุณหวังขอบเรียบเนี่ย โดคุณจะฉีกกลูเตนฉีกพังหมด สลายตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดูเนี่ยต้องขึงให้บาง ขึงให้บางที่สุดที่มันจะบางได้นะแล้วก็เอานิ้วแตะดูว่ามันไม่ขาดง่ายมันมีความแข็งแรงอันนั้นน่ะคือโครงสร้างมันแข็งแรงละการนวดได้กลูเตนที่ดีมาก แล้วก็ ความเนียนของโดเนี่ยเห็นไหมจับขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยเนื้อมันจะเนียนขึ้นเนียนขึ้นจากที่เราเห็นเหมือนกับว่ามี ความไม่เรียบเนี่ยโดมันจะเรียบขึ้นเห็นไหมเวลาขึงเนี่ยเวลาดึงยืดและหด มันจะมีการยืดตัวและหดตัวนะมันจะมีการทำงานทั้งสองอย่างไม่ใช่ยืดได้อย่างเดียวมันมียืดและหดด้วยเห็นไหมความเด้งความยืด เวลาเราทดสอบแบบเนี้ยโดมันจะยืดยาวได้เยอะ นะ อันนี้คือ ประมาณ 90% ละ ก็อยากจะไปให้มันสุดอันนี้เทสดูว่ามันจะไปสุดเนี่ยได้ถึง100 perfect แบบ100เนี่ยได้ไหมโดยที่อุณหภูมิเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็นวด ครั้งนี้เนี่ยครูไม่ได้ใช้วัตถุดิบที่แช่ตู้เย็นทั้งหมดนะคะปกติเวลาทำเนี่ยจะแช่เย็นแบบให้เย็นจัดเลยแช่ช่องฟรีซด้วยทั้งแป้งทั้งอะไรพวกนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยวัตถุดิบที่แช่เย็นเนี่ยก็คือมีเนยกับไข่ไก่เท่านั้นเองที่อยู่ในตู้เย็นเนยนี่อยู่ในช่องฟรีซส่วนไข่ไก่นี่อยู่ ในช่องธรรมดานะ เห็นไหมอันนี้ยังวงยังแบบไม่เรียบ วงมัน ถ้าแป้ง3ตัวนี้ผสมกันเนี่ยวงยังไงก็ไม่เรียบอะค่ะแต่ว่าการขาดง่ายหรือขาดยากเนี่ยอันนี้มันคือความแข็งแรงของโดนะแล้วก็ การขึงให้บางได้บางมากเท่าไหร่การดึงยืดได้มากเท่าไหร่อันนี้คือความแข็งแรงของโด นี่ก็ได้ที่แล้วนะคะ สังเกตว่า ความเนียนเนี่ยจะทั่วๆแล้วแต่ว่าเห็นไหมมันเหมือนกับว่าขอบยังไม่เรียบแต่ว่าโดยความจริงแล้วเนี่ยตัวเนื้อโดเนี่ยใช้ได้แล้วดูสังเกตความเนียนที่ตัวโดเป็นหลักนะคะนี่เราก็เอาออกจากเครื่องนะแล้วก็ มาขึ้นรูปได้เลยทันทีนะอันนี้ครูทำแบบว่าไม่ได้พัก2รอบนะพักรอบเดียวเพราะว่า จริงๆพัก2รอบเนี่ยรสชาติมันดีกว่าแต่ว่าการพักรอบเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เนาะ เพราะว่า ระยะเวลาในการพักขึ้นรูปอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเสียเวลาบางคนพัก2รอบแล้วเวลาที่เขาเรียกว่า พักให้มันคลายตัวให้โดรีแลกซ์เนี่ย กะเวลาไม่ถูกมันก็จะทำให้งานออกมาเนี่ยกลายเป็น overproof อะไรเงี้ยค่ะ นี่มันก็ขึ้นอยู่กับว่า เราเนี่ยมีความชำนาญแค่ไหนนะคะอันนี้ถ้ามือใหม่เนี่ยแนะนำให้พักรอบเดียวมันง่าย นะ การพัก2รอบเนี่ยบางทีเราเสี่ยงเวลาที่ การพักให้โดมัน relax เนี่ยมันอาจจะ overproof ในช่วงนั้นแบบลากยาวอะไรเงี้ยเพราะว่า ไม่ใช่ overproof ในช่วงนั้นคือพักช่วงนั้นยาวเวลากว่าจะขึ้นรูปเสร็จอะไรเงี้ยยีสต์มันทำงานไปแล้วมันก็สุดท้ายมันจุดจบกลายเป็น overproof อะไรประมาณนี้เนาะ ก็การพักรอบเดียวก็มีประโยชน์นะคะแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยก็ประมาณพอๆกันแหละเพราะว่ามันก็ต้องอาศัยเวลาการขึ้นรูปการพักแล้วก็ การ proof นะ นี่ก็พอเอาออกมาเนี่ยทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าลักษณะโดที่มัน มีความเนียนนะใช้ได้เป็นยังไง อันนี้เนี่ยสังเกตว่าอุณหภูมิเนี่ยในการนวดเนี่ยสูงเพราะฉะนั้นยีสต์เนี่ยทำงานแล้วทำงานเยอะแล้วไม่ใช่ทำงานแล้ว คือยีสต์มันก็เริ่มทำงานมาเรื่อยๆทีพอเลย28ปุ๊บเนี่ยยังอยู่ใน31อยู่ก็ตามเนี่ยมันก็จะเกิดฟองอากาศละ เนี่ยฟองอากาศมันจะใหญ่ขึ้นละ 31 เพราะว่า 32 นี่กำลังอร่อยเลยยีสต์ถ้า 35 นี่โตเต็มที่เลยก็คือพังเลย ใครนวดถึงอุณหภูมินั้นนะเจ๊งทุกรายนะคะ แค่เลย 32 ไปก็เฉียดฉิวแล้วแหละ 31 นี่ก็เหยียบเหยียบละ ถ้าครูไม่หยุดนี่ก็พังเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราสังเกตว่าเฮ้ยเราขึงฟิล์มมาดีๆๆๆๆสุดท้ายแล้วแบบว่าทำไมมันยุ่ย ก็แสดงว่าคือกลูเตนขาดไปแล้วค่ะ มันจะยุ่ยง่ายละ ฉีกละอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เสี่ยงแล้วนะ เมื่อกี้เนี่ย ทู่ซีมาจนถึงแบบว่าอยากจะดูได้ว่ามันสุดได้แค่ไหน ก็ทู่ซีลากมาจนถึงขนาดนี้ นี่ถ้าไปต่ออีกนิด ก็พังทลาย ฉะนั้นเราต้องหยุดให้เป็นนะ ก็โอเคค่ะ นี่เดี๋ยวก็มาขึ้นรูปทีนี้ถ้าเกิดคนไม่มีตาชั่งทำไง วิธีการคนเอเชียชอบใช้นะ ทั้งอาหรับทั้งจีนเนี่ย ใช้อย่างนี้เลยกลมๆแล้วก็แบ่งครึ่ง จริงๆไม่ใช่อาหรับทั้งจีนอ่ะคือสมัยโบราณเขาก็ทำอย่างเงี้ย ทำให้มันเท่าๆกันเนาะ นี้จริงๆเนี่ยถ้าเกิดน่าอาจจะต้องแบ่งเป็น6หรือว่าเป็น4นะพอดี อารามแบบ รีบร้อนก็แบ่งเป็น2ปกติแล้วขี้เกียจทำหลายก้อนไม่ใช่อะไร แต่ถ้าเกิดคนอยากได้แบบว่าภูเขาเยอะๆแบบนูนหลายๆลูกก็แบ่งสัก4หรือ6เนี่ย จริงๆถ้าโลฟหนึ่งเนี่ย ขนาด450เนี่ยแบ่งเป็น3เนี่ยกำลังดีเวลาดีดแล้วมันจะดีดสวยถ้าเราไม่ได้แบบ ใส่ พิมพ์ปิดฝานะใช้เปิดฝานะมันดีดออกมาแล้วสวยแต่ถ้าเปิดฝาเนี่ยสัก2ก็ได้ไม่ต้องทำงานเยอะหลายครั้งนะ แต่ว่าก็แล้วแต่บางคนก็อาจจะทำให้มันแบบ แบ่งเป็นก้อนเล็กๆหลายหลายๆก้อนเพื่อที่เวลากินก็จะฉีกง่ายอะไรประมาณนี้อะไรเงี้ย อันสำหรับลูกค้าที่แบบชอบเอาไปฉีกนะแต่บางคนเนี่ยเขาก็ทำเป็นขนมปังแซนด์วิชกินตอนเช้าก็ชอบแบบหั่นถ้าเราแบ่งเป็นก้อนเยอะไปไปเจอรอยต่อไปอะไรเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันออกมาแล้วชิ้นอาจจะไม่ค่อยสวยอะไรเงี้ย เห็นไหมความเนียนความยืดความเด้งถ้าโดนวดดีเนี่ยมันก็จะเนียนอย่างนี้แหละเนียนเหมือนตูดเด็กเวลาที่เขาชอบพูดกันก็จะบอกงี้อันนี้ดูลักษณะการหมุนมือเห็นไหม หมุนหมุนเหมือนลูกข่างเงี้ยมันจะทำให้กลมและหน้าตึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องพักไว้ อันนี้อย่าเพิ่งทำต่อนะต้องพักให้โดมันรีแลกซ์ก่อนนะแล้วก็การพักนี่ทำยังไงเอาพลาสติกคลุมหรือเอาผ้าคลุมก็ได้นะคะ ก็ ไปหานาฬิกามาก็ตั้งเวลานะก็สักประมาณ 10-15 นาทีนะ